ล่าสุดเงินเข้าแล้ววันนี้นะคะ คนละ 5,000 บาทเงินเยียวยารอบ 4 ใครยังไม่ได้เช็คเลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจและช่อง YouTube สาระดีกับพี่เกดนะคะเราก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเหมือนเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของเงินเยียวยาซึ่งโอนวันนี้เป็นรอบที่ 4 แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้นะคะก็ไปเช็คกันเลยค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม ใครฟังคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เอาละค่ะเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันวาเลนไทน์วันที่ 14 กุมภาพันธ์นำข่าวดีมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ทราบนะคะสำหรับการจ่ายเงินเยียวยานะคะ ผู้ทำงานกลางคืนนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 ใครนะคะที่เช็คสถานะแล้วขึ้นเป็นสีเขียวได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้นะคะเงินเข้าบัญชีแล้วก็อย่าลืมนะคะไปเช็คบัญชีกัน บัญชีของเรานะคะจะต้องเป็นบัญชีที่ใช้งานได้เป็นปัจจุบัน ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ และสำหรับใครที่สถานะยังเป็นสีแดงอยู่นะคะ ก็ให้รอเช็คสิทธิ์ตรวจสอบสิทธิ์กันเรื่อยๆนะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็สามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่ลิงก์ที่ทางช่องทางเพจนะคะนำมาแปะไว้ให้แล้วนะคะ ถ้าใครฟังคลิปนี้ทาง Facebook นะคะ ก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้านบน ใครฟังคลิปนี้ผ่านทางช่องทาง YouTube นะคะ ก็แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับเงินในวันนี้นะคะ 5,000 บาทก็ไปกดเป็นเงินสดมาใช้จ่ายได้เลยนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ประกันสังคมเขาก็เยียวยาให้กับผู้ที่ทำงานกลางคืนนะคะ ได้ปิดการลงทะเบียนกันไปแล้ว ตั้งแต่ช่วงเดือนก่อนที่ผ่านมานะคะ ช่วงนี้ก็คือรอรับเงิน ซึ่งจะทยอยโอนเงินไปจนถึงสิ้นเดือนหน้าหรือว่าสิ้นเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ ใครได้ตังในวันนี้นะคะ ก็มาคอมเมนต์มาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นนะคะ ได้อ่านด้วยกันด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้นะคะมีความต้องการความช่วยเหลืออย่างไร ต้องการรับทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ ทางเพจทางช่องจะหาข้อมูลมาให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟังนะคะ และในคลิปนี้ก็นำข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟังเพียงเท่านี้ ใครฟังคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กัน ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา สวัสดีค่ะ